เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงฮะถ้าหากวันหนึ่งมีคนมายื่นทองคำให้เป็นก้อนๆเลยแล้วก็บอกว่าเอาเอาไปใช้ซะนะจะไปซื้ออะไรก็ได้จะดีใจขนาดไหนครับและเพื่อนๆจะเอาทองก้อนนั้นไปซื้ออะไร เรื่องราววันนี้นะครับมันก็เป็นหนึ่งในเรื่องจริงของผู้ชายคนหนึ่งที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับที่แม้ว่าเศรษฐีหน้าไหนทุกคนที่เราจะรู้จักกันในยุคนี้เนี่ยเอามาเทียบก็ยังเทียบไม่ติดเลยคือเขารวยขนาดที่ว่าสามารถแจกทองได้เป็นดุนๆน่ะแต่ทว่าใครจะไปคิดล่ะครับว่าการแจกทองนั้นเนี่ยมันจะนำมาซึ่งหายนะกับผู้ที่ได้รับไปได้ครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แปลกๆแล้วก็ดักๆที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary กับรายการแค่อยากเล่าของเราด้วยนะครับที่แอดจะมีเรื่องแบบนี้มาเสิร์ฟให้เราทุกวันเลยและแอดก็ยังมี TikTok อีกด้วยเด้อ FNDiary underscore admin นะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของพระราชาคนหนึ่งที่ท่านมีนามว่ามานซามุซาฮะเป็นกษัตริย์คนหนึ่งที่รวยที่สุดในโลกจนเรียกได้ว่าจะเอาเงินของเศรษฐีหลายๆคนทุกคนในโลกมารวมกันในอิงเทียบท่านไม่ติดเลยแต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่เคยได้ยินเรื่องราวของท่านมาก่อนนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะแม้กระทั่งยุคที่ท่านอยู่และได้โชว์รวยอยู่นั่นนะครับก็มีน้อยคนเท่านั้นครับที่จะได้ยินชื่อเสียงของท่านเนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นคนแอฟริกาทวีปที่ถูกยุโรปในตอนนี้มองว่าเป็นดินแดนป่าเถื่อนล้าหลังบาบาเรียนครับทั้งๆที่ในยุโรปเองก็ยังทำสงครามตบตีแย่งดินแดนกันอยู่เลยนั่นแหละบวกกับว่าชาวยุโรปเองนะครับก็ไม่เคยไปเยือนดินแดนแอฟริกามาก่อนเลย เพราะว่าลึกลงไปในแอฟริกานั้นนะครับมันจะมีอาณาจักรอยู่อาณาจักรหนึ่งที่กำลังรุ่งเรืองและประชากรของเขาเนี่ยก็ยังกินอยู่อย่างสบายเยี่ยงชาวปารีเซียงในยุคนี้เลยเป็นอาณาจักรที่ชื่อว่าอาณาจักรมาลีฮะซึ่งแปลว่าน้ำผลไม้พร้อมดื่มไม่ใช่ละ ซึ่งแปลว่าผืนแผ่นดินที่มีองค์ราชาแห่งราชันอยู่นะครับซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่ามาลีมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะตั้งอยู่ประมาณทางทิศตะวันตกซ้ายๆของแผนที่แอฟริกานะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปมองเอาประเทศมาลีที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเป็นอาณาจักรเขาล่ะเพราะว่าสมัยนั้นนะครับความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรมาลีเนี่ยมันกินดินแดนเยอะไปกว่าประเทศมาลีปัจจุบันมากครับคือเรียกได้ว่าเป็นดินแดนที่ใหญ่รองรองลงมาจากดินแดนของเจงกิสข่านเลยนะ ซึ่งว่ากันว่าประชากรของโลกในตอนนั้นกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ในดินแดนนี้เนี่ยแหละที่มันก็เยอะมากเลยแต่ด้วยความที่ว่าคลาสประวัติศาสตร์ของเราไม่ตรงของเราอะของหลายๆที่ทั่วโลกเลยนะครับเขาก็ไม่ค่อยเน้นลงไปสอนที่แอฟริกาไงเรื่องนี้เนี่ยคนทั่วโลกก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องกันเลยถึงความร่ำรวยของอาณาจักรนี้ครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้อาณาจักรนี้เขาได้ร่ำรวยกันหูดับตับไหม้เลยนะครับก็มาจากของสามสิ่งที่มีอยู่ในอาณาจักรเขาครับก็คือทองคำถั่วโคล่าแล้วก็เกลือฮะใช่ไอ้เกลือที่ทุกวันนี้หลายๆคนจะมาบอกว่าเปิดซองกาชาแล้วได้เกลือกากๆนั่นแหละ แต่รู้หรือไม่ครับว่าสมัยก่อนนู้นนะเกลือนะครับมันมีค่าเกือบเท่าทองคำเลย เพราะว่าเกลือธรรมดาขาวๆนี่แหละมันจะสามารถกลายเป็นหลายอย่างได้ครับ นอกจากการเอามาทำอาหารแล้ว มันก็ยังเอามาดองเค็มดองปลาดองอาหารก่อนที่ยุคคนก่อนๆเขาจะมีตู้เย็นมาใช้กันอีกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยพอเขาดองเสร็จเขาก็จะขนส่งอาหารไปต่างที่ไปขายของกัน เอาไปทำมัมมี่ดองศพ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ทุกคนไม่คิดถึงอย่างเช่น การกินเกลือเนี่ยมันจำเป็นอย่างมากในตอนเดินทางในทะเลทรายนะครับ เพราะว่าในทะเลทรายเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมอากาศมันก็จะร้อนดังนั้นเนี่ยเหงื่อมันก็จะตกแล้วก็จะแลเปียกเลย ทีนี้พอร่างกายมันขับเหงื่อออกไปเนี่ยร่างกายเราก็จะขับอะไรออกไปด้วยล่ะ เกลือแร่ไงล่ะครับ คนที่ไปเดินทางในทะเลทรายนะครับเขาก็เลยต้องกินเกลือเนี่ยเพื่อจะมาชดเชยส่วนนี้ครับ ดังนั้นเราคงเห็นภาพความแพงความมีค่าของเกลือขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหม ซึ่งก็โชคดีนะครับที่ว่าดินแดนของอาณาจักรมาลีนี้เนี่ยมันสามารถผลิตเกลือออกมาได้เยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะนาเกลือเหมืองเกลือ ก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าที่พออาณาจักรนี้ขายเกลือมาเนี่ยมันจะได้ตังค์เยอะขนาดไหน อย่างต่อมาครับถั่วโคล่าซึ่งไอ้นี่เนี่ยนับว่าเป็นของจำเป็นมากเลยสำหรับนักเดินทางในทะเลทรายนะ เพราะว่ามันช่วยดับกระหายได้ครับ ซึ่งจะถามแอดนะว่ารสชาติของถั่วโคล่าเนี่ยมันเป็นยังไงเฮียกมากครับ คือเคยกินมาแล้วขมบรรลัยเลยเคี้ยวไปทีนี่แทบพุ่ง แต่ก็เอาเถอะ มันเป็นอาหารที่คนแอฟริกันแถวนั้นนะครับเขาชอบมากครับ และอย่างสุดท้ายที่ทำให้อาณาจักรนี้ร่ำรวยเลยก็คือทองคำครับ ซึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงนะว่าทำไมมันถึงมีค่า ก็เพราะความ bling bling ของมันเนี่ยไงล่ะ แล้วก็ว่ากันว่าอาณาจักรมาลีในยุคนั้นนะครับ มันก็จะมีเหมืองทองอยู่สามแห่งฮะ ซึ่งจะเป็นแหล่งขุดทองหลักๆของโลกโบราณเลย ที่จะขุดเสร็จแล้วก็ส่งไปทั่วโลกนะครับ จนเขาเคยมีคำกล่าวครับว่าครึ่งหนึ่งของสมบัติ bling bling ของกษัตริย์หลายทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮ่องเต้สุลต่านซีซ่าหรือมหาราชาอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีที่มาจากเหมืองทองจากอาณาจักรมาลีเนี่ยแหละครับ ซึ่งเรื่องคำล่ำลือของอาณาจักรทองคำนี่นะครับเอาจริงๆมันก็ถูกเล่ากันต่อๆกันมาสำหรับคนโบราณนี่แหละแต่จะออกมาในแนวของดินแดนสนธยาที่น้อยคนเข้าถึงน้อยคนจะรู้จักครับดังนั้นเองนะครับอาณาจักรมาลีก็เลยเป็นที่ไม่ค่อยรู้จักกันสำหรับทั่วโลกครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เราพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมอาณาจักรนั้นในตอนยุคนั้นดีกว่า ซึ่งว่ากันว่าความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ของอาณาจักรนี้นะครับมันมีมาตั้งแต่กษัตริย์ในตำนานละที่เขาชื่อว่ากษัตริย์ราชสีห์ซึ่งก็จะเป็นตำนานที่เขาเล่าต่อๆกันมาปากต่อปากที่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงบ้างหรือเรื่องปนบ้างนะครับแต่เอาเป็นว่าอาณาจักรมาลีเนี่ยเขาเคยร่ำรวยมาก่อนแล้วก่อนที่จะมาตูมตามสุดๆในสมัยของกษัตริย์มุซานะครับซึ่งไอตอนที่ท่านจะขึ้นมาเป็นพระราชาเนี่ยท่านก็ไม่ได้ตั้งใจนะว่าจะขึ้นมาเป็นพระราชาแล้วก็ไม่ได้มีใครแบบคิดว่าท่านจะเป็นด้วยเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับลูกพี่ลูกน้องของท่านเนี่ยก็ได้เป็นพระราชาอยู่และท่านก็ยังหนุ่มยังแน่นไงคนก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวลูกพี่ลูกน้องคนนี้เนี่ยเดี๋ยวมีลูกต่อแล้วกษัตริย์ก็จะมีต่อจากเขาใช่ไหมแต่ถ้าว่าความแปลกอย่างหนึ่งของลูกพี่ลูกน้องท่านครับคือถ้าลูกพี่ลูกน้องผู้นี้จะเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับทะเลมากครับ ว่ากันว่าตอนเด็กๆเนี่ยท่านก็มักจะมองไปที่ทะเลแอตแลนติกนะครับมองไปสุดฟากฟ้าขอบน้ำนู่นเลยแล้วก็มโนไปว่าเอ๊ะอีกฟากฝั่งหนึ่งของทะเลเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่นะแล้ววันหนึ่งนะครับลูกพี่ลูกน้องที่ได้เป็นกษัตริย์เขาก็เกิดมีไอเดียขึ้นมาครับว่าแหมมีเงินเยอะขนาดนี้แล้วจะเอาไปทำอะไรดีเอาไปเปซื้อเรือแล้วก็สร้างไพร่พลมากมายไม่ใช่สร้างเรือแล้วก็เกณฑ์ไพร่พลมามากมายดีกว่าเพื่อจะนั่งเรือไปดูยังทะเลอีกฟากหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านก็ได้เกณฑ์ไพร่พลมาประมาณ สองถึงสาม พันคนครับพร้อมกับเรือทะเลแล้วก็แล่นออกไปเพื่อที่จะดูว่ามันมีอะไรอยู่อีกฟากหนึ่งเนี่ยแหละแต่ถ้าว่าตอนที่จะออกไปเนี่ยอาณาจักรมันก็ต้องมีคนดูแลใช่ไหมจะไปนานขนาดไหนก็ไม่รู้ดังนั้นนะครับองค์กษัตริย์ในยุคนั้นก็เลยได้ตั้งลูกพี่ลูกน้องก็คือท่านมูซาเนี่ยแหละให้มาเป็นคนรักษาการแทนก่อนครับแล้วก็ออกเรือไปดูที่ฟากฝั่งทะเลโน่นเลยแต่ถ้าว่าพอผ่านไปแล้วสองเดือนสามเดือนกษัตริย์มาลีที่เป็นลูกพี่ลูกน้องคนนั้นนะครับก็ไม่กลับมาสักทีฮะบ้างก็ว่าเขาเนี่ยแล่นเรือไปจนพบดินแดนอเมริกาแล้วก็ไปอยู่เสวยสุขที่นั่นแล้วแต่บ้างก็ว่ากษัตริย์คนนั้นนะครับก็ได้ตายไปกลางมหาสมุทรแล้วครับเพราะว่าชาวมาลีในยุคนั้นก็จริงอยู่ว่าเขาเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าว่าเขาก็ไม่เคยมีประสบการณ์ล่องเรือในมหาสมุทรมาก่อนไงคนก็เลยคิดว่าเอ้าแล้วกษัตริย์แล่นเรือไปแล้วก็ไปแตกกลางมหาสมุทรแอตแลนติกตอนนั้นนั่นแหละแต่เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับท่านเนี่ยก็ไม่ได้กลับมาที่อาณาจักรมาลีอีกเลยครับที่เป็นอย่างนี้แล้วทำยังไงล่ะเมืองมาลีก็ไม่มีคนดูแลเขาก็เลยต้องราชาภิเษกขึ้นมาใหม่ฮะมูซาที่ได้เป็นผู้รักษาการอยู่ตอนนั้นนะครับก็เหมือนก็ได้ตกถังข้าวสารเลยครับได้ราชาภิเษกขึ้นมาเป็นมานซามูซา ซึ่งไอ้คำว่ามานซานี่นะครับมันก็ไม่ใช่ชื่อนะแต่มันจะเป็นตำแหน่งฮะประมาณว่ากษัตริย์แห่งกษัตริย์หรือว่าสุลต่านมหาราชาอะไรแบบนี้แหละครับถ้าจะเทียบเป็นภาษาไทยแบบบ้านเราให้เข้าใจง่ายๆนะ ส่วนคำว่ามูซาที่เป็นชื่อของท่านนะครับมันก็เป็นชื่อจากบุคคลหนึ่งในพระคัมภีร์อัลกุรอานฮะนั่นก็คือมูซาผู้แยกน้ำหรือว่าโมเสสในศาสนาคริสเตียนแหละคือสองศาสนานี้เขามีศาสดาคล้ายๆกัน นั่นแหละครับองค์กษัตริย์มูซาก็เลยได้ขึ้นมาอยู่ตำแหน่งสูงสุดของกษัตริย์แล้วก็ได้เป็นกษัตริย์ที่ปรีชาสามารถมาปกครองอาณาจักรมาลีในยุคนั้นด้วยนะครับ ซึ่งแต่เดิมเมื่อเมืองมันมั่งคั่งร่ำรวยแล้วพอได้กษัตริย์ที่ดีขึ้นอีกเมืองมันก็ร่ำรวยขึ้นอีกขยายอาณาจักรเพิ่มเลยครับไปตีเอาหัวเมืองต่างๆแตกกันทั่วเลยที่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยความใหญ่ของอาณาจักรมาลีนะครับมันก็เป็นรองแค่อาณาจักรของเจงกิสข่านเท่านั้นเอง ที่พอไปตีมาเสร็จนะครับก็ได้พวกเส้นทางการคงการค้าอะไรอยู่มีเมืองขึ้นเยอะแยะเลย และกษัตริย์มูซานะครับก็มีกฎง่ายๆที่ท่านมีต่อเมืองขึ้นของท่านอยู่กฎหนึ่งก็คือ ทองคำทุกก้อนในอาณาจักรไม่ว่าจะเล็กเท่าเม็ดทรายหรือใหญ่เท่าใดก็ตามก็ต้องเป็นของท่านนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยได้ถูกส่งมาที่ท่านหมดเลยทำให้ท่านกลายเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้นเลยซึ่งเมื่อพูดดูแบบนี้เนี่ยเราก็คงจะนึกถึงพวกผู้นำโหดโหดเผด็จการอย่างท่านคิมอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่แอดก็ต้องบอกว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ อาณาจักรของกษัตริย์มูซาเนี่ยมันก็ไม่ค่อนข้างโหดเหมือนเกาหลีเหนืออย่างเดียว คือถ้าหากท่านปกครองอาณาจักรของท่านด้วยหลักการของเฮียคิม แล้วก็ท่านก็คิดว่าสักวันมันต้องมีคนมาบุกตีหัวท่านแตกแน่ๆ องค์กษัตริย์นะครับก็เลยได้ใช้วิธีการแปลกๆในการปกครองครับ ก็คือปล่อยฮะ ปล่อยให้คนในเมืองที่ท่านไปตีมาเนี่ยทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็เชิญจะนับถือศาสนาอะไรท่านก็ไม่ว่าฮะ ท่านไม่ไปเค้นให้คนในเมืองเหล่านั้นเปลี่ยนมานับถือศาสนาตามท่านนะครับ ตราบใดที่เมืองเหล่านั้นเนี่ยยังส่งส่วยที่เป็นทองคำมาสู่ท่านอยู่ ซึ่งศาสนาหลักๆที่ท่านนับถือนะครับก็คือศาสนาอิสลามฮะ ซึ่งกษัตริย์มูซาเนี่ยท่านก็เป็นคนที่ปฏิบัติดีตามคำสอนทุกอย่างครับ เคร่งครัดหมดเลยไม่ว่าท่านอัลเลาะห์จะบัญญัติอะไรนะครับ ท่านก็ทำตาม และหนึ่งในหลักคำสอนหลักๆที่ชาวมุสลิมต้องทำกันนะครับ ก็คือการไปพิธีฮัจญ์ถ้าหากทำได้ครั้งหนึ่งในชีวิต หรือว่าการจะเดินทางไปแสวงบุญยังมหานครเมกะนั่นเอง ซึ่งนั่นแหละครับ องค์กษัตริย์มูซาก็เลยมีไอเดียที่จะขนของขบวนไปแสวงบุญยังมหานครเมกะนะครับ ที่มันก็จะเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเนี่ยได้รู้จักถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่มีชื่อเหมือนกับน้ำผลไม้อะนะ เพราะว่ากองขบวนที่ท่านได้พาเดินไปนะครับ มันจะเป็นอะไรที่โลกไม่ลืมเลย คือมันยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าถ้าหากคนเขามีมือถือในยุคนั้นนะครับ ก็คงจะหยิบมือถือมาถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสให้ชาวบ้านดูกันแล้วอะว่ากันว่ากองขบวนที่ท่านได้พามานะครับ มันยาวมากขนาดว่าหัวขบวนนะครับมันเดินไปจนสุดลับฟ้าแล้วเขายังมองไม่เห็นปลายขบวนที่กำลังจะเดินมาเลย เพราะว่ามันประกอบไปด้วยทาสกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ทหารรักษาความปลอดภัยที่ได้รับการฝึกมาดีกว่า ห้าร้อย นาย ผู้หญิงแล้วก็ประชาชีที่ประกอบอาชีพอื่นๆกว่าอีก ห้าหมื่น นะครับ อย่างเช่นนักร้องนักแสดงอะไรแบบนี้ที่เอาไปเป็นให้ความบันเทิงระหว่างการเดินทางใช่ไหม นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีช้างและอูฐกว่านับร้อยครับ เพื่อที่จะใช้ขนของเอาไปแสวงบุญไม่ว่าจะอาหารเครื่องดื่ม snack potato chip ทอดกรอบสมัยนั้นไม่มี แล้วก็อาหารสำหรับสัตว์นะครับ เรียกกันว่าทุกคนที่เดินมากับขบวนนั้นเนี่ยไม่มีความที่จะหิวได้เลย และทุกชีวิตที่เดินทางมากับขบวนนะครับ ก็จะถูกตกแต่งไปด้วยผ้าแพรไหมชั้นดีกุชชี่เรียกพี่อามานี่เรียกพ่อ แม้กระทั่งปลอกคอล่าสัตว์นะครับเขาก็ยังทำเป็นโลหะมีค่าเลย นี่เรียกว่ามันเป็นขบวนไปแสวงบุญจริงๆ หรือว่าเป็นขบวน show off เนี่ย นอกจากนั้นนะครับ องค์กษัตริย์เองท่านก็ยังมี pocket money หรือว่าเงินเอาไว้ใช้ส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆด้วยฮะ ก็ประมาณทองคำ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้นเองแบกติดไปด้วย ที่แบบเพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทองคำ สองหมื่น กว่ากิโลแบบนี้เนี่ยจะแบกไปยังไง ก็เอากระจายไว้ตามขี้ทาสต่างๆ ที่ได้ตามท่านมาฮะ ก็แบกไปคนละ สองสาม โลเนี่ย ส่วนที่เหลือนะครับก็แบ่งแบ่งแบกไว้ตามหลังอูฐหลังช้างนั่นแหละที่ก็ไม่ต้องบอกนะว่าคนที่ได้เห็นขบวนท่านได้เห็นทองคำผ่านมาขนาดนี้จะอึ้งขนาดไหนครับ คือแม้กระทั่งสุลต่านที่ขึ้นชื่อว่าร่ำรวยที่สุดในยุคนั้นของอียิปต์นะครับก็ยังต้องปากอ้าเลยครับเมื่อเห็นกษัตริย์มูซาเนี่ยเดินทางมาถึงดินแดนอียิปต์คือถ้าใครเคยดูการ์ตูนเรื่องอลาดินนะให้เรานึกถึงฉากที่ไอ้พระเอกอลาดินนะมันแห่ขบวนไปหาเจ้าหญิงจัสมินนะครับแล้วก็คูณด้วยไปด้วยยี่สิบนั่นแหละมันยิ่งใหญ่ราวปานนั้นเลย เอาเป็นว่าเมื่อองค์กษัตริย์มูซาท่านมาถึงดินแดนอียิปต์นะครับท่านก็ได้แบบหยิบทองมาจากกระเป๋าเล็กๆแล้วก็โยนให้กษัตริย์อียิปต์น้อยๆเป็นประมาณแบบสองร้อยสิบกิโลนะครับ แบบอ่ะเป็นการทักทายเมืองท่านก็สวยดีนะนี่ข้าให้ทองเป็นสินน้ำใจเล็กๆแล้วกันคิดว่าเป็นค่าตอบแทนที่ชาวอียิปต์ได้แต่งเมืองสวยให้ข้าได้จะโล่งใจแล้วกันแต่แบบทองคำสองร้อยสิบกิโลนะไม่ใช่หมูสองร้อยสิบกิโลตีเป็นเงินนี่คือไม่รู้กี่ล้านบาทนะครับ นั่นแหละครับพอสุลต่านอียิปต์ได้เห็นทองคำนี่ก็ถึงกับปากอ้าค้างเอากรามหุบไม่ลงเลยแต่ถึงยังไงก็ตามนะครับมาถึงบ้านเขาแล้วเนี่ยกษัตริย์มูซาก็ต้องทำการคารวะสุลต่านอียิปต์ใช่ไหมเพื่อที่จะบอกว่าสุลต่านอียิปต์ยิ่งใหญ่ปานไหนครับซึ่งไอเนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะที่ทำแบบเกือบเอาสองกษัตริย์นี่เข้าบวกกันละเพราะว่าการทำความเคารพกษัตริย์ที่ว่านะครับก็คือการต้องจูบลงดินฮะซึ่งแบบสุลต่านอียิปต์ก็อยากจะให้กษัตริย์มูซาที่มาถึงเนี่ยเขามาแวะบ้านเมืองใช่ไหมก็มาทำความเคารพเขาหน่อยโดยการก้มลงจูบพื้นครับซึ่งกษัตริย์มูซาก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวให้ทองไปเลยจะไม่จูบดินี่นะข้าเป็นกษัตริย์นะแล้วข้าก็รวยกว่าเองด้วยเองไม่รู้เหรอขึ้นกันทั้งสองฝ่ายครับยกกำปั้นเตรียมจะบวกกันแล้วแต่โชคดีที่ว่ากษัตริย์มูซาท่านก็แบบโอเคใจเย็นๆไหนๆรอบนี้ข้าก็จะเดินทางไปแสวงบุญไปทำบุญอะไรแบบนี้ใช่ไหมโอ้ไปบวกเขาขึ้นมาแล้วมันจะเป็นบาปเปล่าๆท่านก็แบบเออเออยอมยอมไปแล้วกันก็เลยยอมก้มลงแล้วก็จูบดินทักทายกษัตริย์อียิปต์ไปครับซึ่งเมื่อองค์กษัตริย์มูซาจุบดินเสร็จแล้วท่านก็ได้เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ถามองค์สุลต่านว่าเป็นไงพอใจหรือยังองค์สุลต่านก็บอกยังเอ้าแล้วท่านต้องการอะไรอีกล่ะสุลต่านอียิปต์ก็เลยตอบว่าเนี่ยท่านรวยขนาดเนี้ยแต่ทำไมยังไม่ไปซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary เลยล่ะมูซาก็เลยแบบเออยอมยอมเจียดเศษทองนิดๆหน่อยซื้อสติกเกอร์แล้วก็โอเคบอกกับสุลต่านว่าพอใจหรือยังสุลต่านอียิปต์นะครับหลังจากที่โดนป้อยอแบบนี้ก็แบบดีใจจนตัวลอยเลยฮะเปิดบ้านเมืองให้กษัตริย์มูซาอยู่กินได้อย่างชิวๆเลยซึ่งกษัตริย์มูซานี่ก็ชิวเกินอยู่ป่าไปสามเดือนฮะบอกให้คนที่มาด้วยเนี่ยพอลงหลักปักฐานจะเอาตังค์ไปเลยไปซื้ออะไรในเมืองอียิปต์ก็เอาไปซื้อเลยไปก็จับจ่ายใช้สอยกันครับอีคนที่มาด้วยกับกษัตริย์ก็ตรงไปหาพ่อค้าแม่ค้าในเมืองอียิปต์หยิบทองเปกันละนาวเลยซึ่งพ่อค้าแม่ค้าอียิปต์พอมาถึงเห็นทองแบบนี้นะครับหมูมาให้เชือดแล้ววันนี้ก็ขูดรีดขูดเนื้อตังตามภาษาการขูดรีดนักท่องเที่ยวสิครับที่ที่นี่พอเห็นไอ้นักท่องเที่ยวมันเข้ามามันจ่ายตังเป็นทองไม่ต่อราคาขึ้นไปอีกก็แบบนี่เราตั้งราคาถูกลงไปหรือเปล่าเนี่ยวันต่อมานะครับพอนักท่องเที่ยวมาใหม่ไอ้พ่อค้าแม่ค้าก็อัพราคาของขึ้นไปพออัพเสร็จไอ้นักท่องเที่ยวก็มีทองมาจ่ายอีกอัพอัพอัพเพิ่มขึ้นไป เรียกได้ว่าชาวอียิปต์ยุคนั้นนี่ขูดรีดนักท่องเที่ยวได้ไม่แพ้ยุคนี้เลยจริงๆเจ้าเล่ห์มาก นอกจากนั้นนะครับในระหว่างที่กษัตริย์มูซาท่านได้เดินทางจากบ้านท่านไปแสวงบุญเนี่ยท่านก็ได้ทำอีกสิ่งหนึ่งที่มุสลิมเขามีหลักการว่าต้องทำกันตลอดครับนั่นก็คือการบริจาคให้หมู่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองแต่ถ้าว่าด้วยความที่ท่านเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยขนาดนี้นะฮะการที่บริจาคท่านเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบว่าการจะเอาเศษเงินเศษตังมาให้ไงมันก็เป็นการแจกทองเลยครับคือโยนทองโปรยกันเยี่ยงแบงก์กงเต็กเลยชาวเมืองประชาชีที่เห็นนะครับก็แห่กันมารับทองประกาศข่าวส่งกันไปครับเล่นเอาเข้าว่าคนที่ไม่ใช่ประชาชีท้องที่นี่ก็แห่กันมารับทองเป็นว่าเล่นเลยจนถึงขนาดทำให้ราคาทองคำนะครับมันถูกเยี่ยงขี้ครับและหลังจากสามเดือนที่ท่านได้ไปพักตากอากาศอยู่ที่อียิปต์นะครับก็เรียกได้ว่ากษัตริย์มูซานี่แทบจะทำลายเศรษฐกิจของอียิปต์ไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับคือเอาจริงๆก็เรียกว่าท่านได้ทำลายเศรษฐกิจทุกที่ทางแอฟริกาทางเหนือที่ท่านได้เดินผ่านมากกว่าเพราะว่าพอท่านได้โปรยทองไปเสร็จใช่ไหมไอ้ราคาทองตอนนี้เนี่ยมันก็ถูกลงถูกลงฮะเพราะว่ามันหาได้ง่ายจนไม่มีค่าแล้วนอกจากนั้นไอ้พ่อค้าแม่ขายที่แบบว่าได้เพิ่มราคาของขึ้นมานะครับเขาก็เพิ่มจนทำให้ราคาของในเมืองนี้มันแพงขึ้นไปฮะ
จากที่ชาวบ้านชาวเมืองจะหาของง่ายๆอย่างฮูมุสบาบากานุชมากินในราคาเพียงแค่หนึ่งสองทองคำ
มันก็เพิ่มเป็นราคาห้าสิบทองคำอะไรประมาณนั้นแหละครับพอจะเห็นภาพไหมฮะซึ่งว่ากันว่ากว่าจะแก้ปัญหาเรื่องเงินเฟ้อที่อียิปต์ได้นะครับมันก็ต้องใช้เวลากว่าสิบสองปีเลยนะจนทำให้บางคนในยุคนั้นเขากล่าวนะครับว่ากษัตริย์มูซานี่เนี่ยเป็นอสูรร้ายในคราบนักบุญนะที่มาป่นปี้เศรษฐกิจเมืองเขาแทบว่าเล่นเลย แต่แอดว่าองค์กษัตริย์นี่เขาคงไม่ได้เป็นอสูรดังที่กล่าวหรอกเพราะท่านก็ทำไปเพราะท่านใจดีอยากจะทำบุญอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้คนในเมืองเองนี่แหละที่เจ้าเล่ห์ไปเพิ่มค่าราคาเอาซะแบบนั้น นอกจากนั้นนะครับท่านกษัตริย์มูซาเนี่ยท่านก็ยังได้ทำเรื่องหนึ่งที่แอดคิดว่าเศรษฐีหลายๆคนบนโลกทุกวันนี้นะครับก็คงจะทำไม่ได้ฮะนั่นก็คือท่านได้สร้างมัสยิดครับที่เขาไม่ใช่แค่หลังสองหลังสามหลังสี่หลังหรือห้าหลังนะแต่ว่าท่านได้สร้างทุกๆวันศุกร์ซึ่งเป็นวันสำคัญของชาวมุสลิมเลยครับคือท่านมีกฎอยู่ว่าในระหว่างที่ท่านได้เดินทางไปแสวงบุญนะนะถ้าหากมันถึงวันศุกร์ตรงไหนปุ๊บนะครับท่านก็จะสร้างมัสยิดที่นั่นหนึ่งแห่งฮะซึ่งถ้าเทียบเวลาการเดินทางของท่านที่มีมากกว่าสองปีเนี่ยวันศุกร์มันก็น่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยสี่ศุกร์มั้ง ดังนั้นนะครับมัสยิดที่ท่านได้สร้างในการเดินทางนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีไปร้อยกว่ามัสยิดนะครับเอาเป็นว่าท่านก็ได้เดินทางมาจนถึงนครเมกกะฮะที่ก็ได้ทำพิธีฮัจญ์สมใจเลยซึ่งเมื่อมาถึงนครนี้นะครับองค์กษัตริย์มูซาท่านก็ได้เห็นแสงสีและก็ความเจริญของมหานครเมกกะฮะแล้วก็เกิดอาการแบบอยากได้บ้างอ่ะเขาอยากให้อาณาจักรที่มาลีที่บ้านเขาเป็นแบบนี้ฮะท่านก็เลยมีความฝันใฝ่ฮะว่าหลังจากที่ท่านได้กลับไปอาณาจักรมาลีแล้วเนี่ยท่านจะไปเลือกเมืองเมืองหนึ่งมาเปลี่ยนให้มันเป็นมหานครที่แบบยิ่งใหญ่กว่ามหานครเมกกะไปเลย ซึ่งวิธีการที่ทำให้ฝันของท่านไม่เป็นจริงนี่มันก็ไม่ยากนะเงินมันอยู่ในมือก็รอแล้วก็เปแลกสิฮะท่านก็เดินทางไปหาพวกผู้รู้มากมายที่อยู่ในตรงนั้นนะครับตั้งแต่นครเมกะยันกลับไปอาณาจักรมาลีของท่านเลยไม่ว่าจะแบบว่าพวกผู้รู้มีวิชาการหมอเหมอวิศวะนักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์นักการภาษานะครับขอให้พวกเขาเนี่ยได้เดินทางไปอาณาจักรของท่านนะเพื่อที่จะไปสอนแล้วก็ให้ความรู้แก่บุคคลในยุคนั้นแล้วก็ได้ไปพัฒนาให้อาณาจักรมันรุ่งเรืองเข้ามาเทียบเท่ากับนครเมกะเลยซึ่งวิธีที่ท่านได้ไปเนี่ยก็ไม่ยากนะท่านก็เดินไปหาไอ้คนคนนั้นที่ท่านอยากจะเรียกไปอะไรแล้วก็บอกว่าเนี่ยทองเนี่ยจะเอาไหม ไอ้คนพวกนั้นพอเห็นก็อยากได้สิครับแล้วท่านก็บอกว่าอืมเนี่ยถ้าอยากได้นะก็ตามไปที่บ้านข้าสิที่บ้านข้ามีทองอยู่เยอะแยะเลยคนพวกนั้นก็แบบรอนเลยเก็บกระเป๋าบอกลูกเมียจ๋าบ๊ายบายผัวไปก่อนแห่ตามกษัตริย์ติดไปยังดินแดนแอฟริกาเต็มเลยนะครับซึ่งพอมาถึงนะครับกษัตริย์มูซาก็ได้เลือกเมืองเมืองหนึ่งในอาณาจักรของท่านเนี่ยให้เป็นเมืองที่จะมาพัฒนาขึ้นเป็นอาณาจักรเทียบเท่ากับนครเมกะนั่นก็คือเมืองทิมบักทูฮะชื่อน่ารักมากด้วยความที่ว่าเมืองทิมบักทูนะครับแต่ก่อนมันก็เคยเป็นเมืองที่แบบรุ่งเรืองมีการค้าการขายขายผ้าหมงผ้าไหมงาช้างอะไรกันอยู่แล้วใช่ไหมท่านก็เลยคิดว่าถ้าหากมาพัฒนาเมืองนี้ให้เป็นนครเมกะที่สองเนี่ยมันก็คงจะไม่ยากหรอกก็นั่นแหละครับเอาคนไปลงเอาแรงไปสร้างต่อตั้งโรงเรียนมัสยิดอะไรขึ้นมากมายเลย จนทำให้ในภายหลังนะครับมีนักวิชาการเขาว่ากันว่าไอ้การที่ท่านได้เดินทางไปทำพิธีฮัจญ์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่ากษัตริย์เขาอยากเดินทางไปเพื่อเหตุผลทางศาสนาอย่างเดียวหรอกแต่ท่านน่ะอยากจะไปโชว์ให้โลกเรารู้ครับว่าบนโลกเนี่ยมันยังมีอาณาจักรยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่ามาลีอยู่นะเป็นเหมือนกับการ พี อาร์ ในยุคโบราณนั่นแหละเพราะว่าสมัยก่อนนะครับมันมีน้อยคนมากที่จะรู้จักทวีปแอฟริกาเนี่ยคือถ้าไปมองแผนที่ยุโรปในสมัยก่อนนะครับไอ้แผนที่ตรงแอฟริกามันก็จะไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นแค่แบบขีดขีดนึงแล้วก็คนยุโรปเขาเชื่อว่าคนที่อยู่ในดินแดนแอฟริกานี่นะครับก็เป็นพวกที่แบบอยู่กับฝุ่นผงเป็นพวกมนุษย์ถ้ำอะไรแบบเนี้ยกษัตริย์มูซานะครับท่านก็เลยทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยนี่มันมีดินแดนที่แข็งแกร่งอยู่นะนอกจากนั้นอีกเหตุผลนึงก็คือการที่ท่านได้เดินออกไปโชว์ power โชว์ทองคำแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้พวกอริต่างๆที่มันจะเป็นศัตรูมาตีอาณาจักรมูซานะครับเริ่มงิดลงฮะว่าแบบอาณาจักรนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราไม่กล้าเข้าไปตีไปสวามิภักดิ์กับมันดีกว่าอะไรประมาณนั้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ยมันก็ได้ผลด้วยนะครับเพราะว่าชื่อเสียงขององค์กษัตริย์มูซาเนี่ยได้ดังไปถึงยุโรปเลยครับจากหลักฐานอันนึงที่ได้ไปโผล่เป็นรูปภาพวาดของชาวยุโรปนะครับคือมันจะเป็นแผนที่อันนึงของชาวกาตาลันในยุคนั้นนะครับซึ่งเขาจะใช้เป็นแผนที่ในการเดินท่องโลกและพอมาถึงช่วงอาณาจักรแอฟริกาเนี่ยมันก็จะมีรูปของกษัตริย์องค์หนึ่งเล็กๆอยู่ฮะเป็นรูปของคนเล็กๆน่ารักกำลังนั่งเล่นก้อนที่เหมือนกับก้อนนักเก็ตนะฮะแต่ว่าก้อนนั้นเนี่ยมันเป็นทองคำนะดูแล้วฮามาก แต่มันก็มีแค่รูปภาพนี้แหละครับที่เป็นหลักฐานว่าองค์กษัตริย์มูซาได้มีตัวตนอยู่สำหรับชาวยุโรปชาวยุโรปในตอนนั้นเนี่ยก็ยังแบบไม่รู้เลยว่าไอ้ดินแดนทิมบักทูนี่มันคืออะไรก็คิดว่ามันจะเป็นดินแดนแบบพิศวงที่คนเข้าไม่ถึงอะไรประมาณนั้นครับ
ซึ่ง
กว่าที่ชาวยุโรปจะได้เข้าไปถึงอาณาจักรมาลีนะครับมันก็สายไปแล้วอาณาจักรแตกสลายขาดเพราะว่าหลังจากที่องค์กษัตริย์มูซาท่านได้กลับมาแล้วก็มาสร้างนครเมกะแห่งใหม่นะครับท่านก็ได้สร้างแค่ครึ่งครึ่งกลางๆฮะคือได้พัฒนาเมืองนั้นให้มันมีโรงเรียนใหม่มัสยิดใหม่ห้องสมุดที่แบบใหญ่กว่าห้องสมุดของอเล็กซานเดรียที่เคยเป็นห้องสมุดที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกนะครับ แต่ว่าในขณะที่เมืองกำลังบูมตูมตามอยู่นี่เองนะครับกษัตริย์มูซาก็ได้แบบ <coughs> เสียชีวิตไปก่อนครับ ซึ่งเมื่อท่านกษัตริย์ได้จากไปแล้วเนี่ยทรัพย์สมบัติท่านก็ได้ทิ้งไว้มากมายใช่ไหมครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะไอ้คนในอาณาจักรนะครับก็ตบตีกันแย่งกันขึ้นมาเป็นกษัตริย์สิทำให้อาณาจักรนะครับแตกสลายขาดเป็นก๊กเล็กก๊กน้อยตีกันเป็นสามก๊กสี่ก๊กเลยขณะเดียวกันนะครับเรื่องราวของทองคำมันก็ค่อยๆกระเถิบกระเถิบขึ้นไปไปยังอาณาจักรยุโรปมากเข้าที่พอไปถึงหูคนยุโรปที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้าทองนะได้ยินทองที่ก็บุกไปบวกที่นั่นตลอดเนี่ย คนยุโรปมันก็บุกลงมาอาณาจักรแอฟริกาจะมาตีแต่พอจะมาถึงนะครับก็อ้าวอาณาจักรตอนนั้นมันตีกันแตกสลายขาดไปแล้ว แต่โอเคไหนๆมาถึงแล้วเราก็มาสร้างความป่วงให้กับแอฟริกาหน่อยก็แล้วกันก็คือไปตีๆแล้วก็เก็บเอาเศษทองพวกนั้นแหละครับพร้อมกับเก็บชาวแอฟริกาเขาไปเป็นทาสด้วยก็เลยทำให้อาณาจักรมาลีนะครับมันหดเล็กหดเล็กลงจนกระทั่งเหลือเท่าแผนที่ที่เราเห็นในปัจจุบันนี่แหละครับซึ่งสภาพมาลีในทุกวันนี้นะครับมันก็แบบแทบจะไม่เหลือความรุ่งโรจน์รุ่งรวยแบบที่เห็นในสมัยก่อนเลยคือมันกลับเป็นเทปคนละม้วนเลยนะครับประชากรที่ในโลกนี่คือแบบว่ายากจนกระทั่งแกลบนี่แทบจะไม่มีตังค์ไปซื้อมากินเอาจริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกบ้านเมืองเขาก็เจริญเหมือนกันเพียงแค่ว่าไม่ได้ร่ำรวยเท่ากับยุคที่มันเฟื่องฟูที่สุดแล้วนะครับวันนี้นี่แอดเป็นอะไรไม่รู้รู้สึกดีดผิดปกติกินช็อกโกแลตเยอะเกินไปบ้างเนี่ยเป็นว่าถ้าหากใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย